I love line, paint, color, design, address, brightness. Line, paint, color, design, address, idea.
พบกันอีกแล้วนะคะกับรายการ
รักแอ่วนะครับวันนี้เป็น อี พี ที่สามแล้วครับ
ค่ะ วันนี้พี่แป๋วค่ะ
แล้วก็พี่ต่อครับ
ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะคะ เรามาร่วมโครงการ
โครงการปล่อยนกกระหังคืนสู่ธรรมชาตินะครับเพื่อฟื้นฟูความหลากหลายทางชีวภาพในเขตพื้นที่ภาคเหนือด้วยครับ
ค่ะ ซึ่งหลายๆคนนะคะ อาจจะไม่รู้จักนะคะว่านกกระหังคือนกอะไรนะคะ
ถือว่าเป็นนกเงือกอีกชนิดหนึ่งที่มีความความชนิด ถือว่าเป็นนก
นกกาหังนะคะ ก็คือนกเงือกชนิดที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ซึ่งไม่เห็นกันมานานมากแล้วนะคะ
ใช่ครับถือว่า
อยู่ในสถานภาพสูญพันธุ์แล้วค่ะ
สูญพันธุ์แล้วนะครับในเขตพื้นที่นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเราไม่เคยเห็นนกนี้มามากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ
ค่ะ ซึ่งก็ได้องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนะคะ โดยสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยเขาได้ร่วมกันวิจัยนะคะทำโครงการขึ้นมานะคะ
ใช่ครับแล้วก็เพาะเลี้ยงนกชนิดนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ
ค่ะ เพื่อทำการปล่อยสู่ป่าแล้วกันนะคะ
ถูกต้องครับ
เพื่อให้ขยายพันธุ์ตามธรรมชาตินะคะ
ใช่และวันนี้นะครับถือว่าเป็นนกคู่แรกนะครับในเขตพื้นที่ภาคเหนือด้วยนะครับที่เขาเรียกว่าจะพานกกลับคืนสู่ธรรมชาติครับ
ใช่ค่ะ ก็มีการตั้งชื่อให้น้องด้วยนะคะ
นะครับได้ชื่อมาว่า
น้องน้ำแร่กับน้องแจ้ซ้อนค่ะ
ชื่อน่ารักมากเลยทีเดียวแหละนะครับ
ค่ะ พิเศษกว่านั้นค่ะ พี่ต่อคะ
ครับผม
วันนี้เรามีการจดทะเบียนสมรสให้น้องทั้งคู่ด้วยค่ะ
ใช่ครับโดยนายอำเภอเมืองปานนะครับเป็นผู้จดทะเบียนสมรสให้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฉัน ฉันอยากจะให้เธอไปเที่ยวสวนสัตว์ ฉันอยากจะให้เธอนั้นได้รู้จัก ว่าธรรมชาติของพวกมันนั้นเป็นยังไง แล้ว ฉันจะพาเธอนั้นไปดูนกเงือก ตลอดชีวิตเขาเลือกมีคู่เดียวเหมือนกับตัวฉันที่เลือกแล้วคงมีแค่เธอ
ตรงต่อมาฉันจะพาเธอดูแพนด้าที่เขาดูว่าน่ารักนักหนา แต่ฉันว่าเธอน่ารักกว่า
ทำไมถึงพาฉันมาดูลิง
ลิงจักจักก็มันรักจริงๆ
ทำไมถึงพาฉันมาดูควาย
ควายถึงงิดก็มันคิดถึงไง
ทำไมถึงพาฉันมาดูช้าง
โดยในเบื้องต้นวันนี้นะครับเราได้ทดลองการปล่อยหนึ่งคู่นะครับเพื่อทำการเขาเรียกบอกว่าให้เขาได้คืนสู่ธรรมชาติและไปทดลองใช้ชีวิตแบบอิสระอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย พอเราเพาะเลี้ยงเขาแล้วเนี่ย เขาจะยังไม่ชินกับสภา เอ่อ สภาวะหรือสภาวะแวดล้อมที่อยู่บริเวณนะคะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเมื่อนกคู่นี้ถูกปล่อยไปแล้วนะครับหลังจากการติดตามการใช้ชีวิตแล้วเนี่ยถ้าเกิดเขามีชีวิตที่สมบูรณ์สามารถเพาะพันธุ์เองได้เขาก็จะมีคู่อื่นตามมาเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะ ต่อต่อไปเนี่ยเราก็จะพบเห็นนกเงือกมากขึ้น หรือนกกระหังมากขึ้นนะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ ก็หลังจากวันนี้นะคะ ใครที่ได้มาเที่ยวอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะคะ ก็มีโอกาสได้พบเจอน้องน้ำแร่กับน้องแจ้ซ้อนได้นะคะ
ใช่ครับเพราะว่านกชนิดนี้นะครับเขาสามารถบินหากินได้ในระยะทาง สิบ กิโลเมตรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงนะครับก็โอกาสในการเจอน้องเนี่ยก็มีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครเจอก็ต้องเขาเรียกว่าช่วยกันดูแลนะครับไม่ทำร้ายน้องนะครับ
ใช่ ค่ะ ก็ปล่อยให้น้องได้อยู่ตามธรรมชาตินะคะ
ถูกต้องครับเพื่อที่น้องเขาจะได้สืบพันธุ์แล้วก็มีลูกตัวน้อยๆเล็กๆออกมาต่อไปนะครับ
ค่ะ ก็นะคะสำหรับรายการ
รักแอ่วของเราวันนี้ครับ
ค่ะ ก็ขอจบวันนี้ก่อนนะคะ
แล้วติดตาม
สำหรับรายการ
รักแอ่วของเราวันนี้นะครับ
ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
แล้วติดตาม อี พี ต่อไปครับว่าเราจะไปที่ไหนแล้วเจอกันครับ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
ทุกชนิดเธอก็รักชีวิตก็อยากให้เธอได้ลองคิดดูหน่อยสักนิดไม่บางตัวมันจะเล็กกระจิตริดหรือตัวใหญ่จนมันบางอะไรนิดไม่ได้คิดทำเป็นติดเลยสักนิดไม่ได้ฟิตจะทำตัวเพื่อชีวิตแต่ว่าเขาต้องการรักใครสักนิดเหมือนที่ฉันต้องการรักจากเธอ
ทำไมถึงพาฉันมาดูลิง
ลิงจักจักก็มันรักจริงๆ
ทำไมถึงพาฉันมาดูควาย
ควายถึงงิดก็มันคิดถึงไง
ทำไมถึงพาฉันมาดูช้าง